ดิจิม่อนสาวสวยในใจหมูเก่ง ภาคสอง บอกได้คำเดียวว่ามีแต่สายโหดๆนั่นเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนนะครับ วันนี้ผมจะเอาดิจิม่อนสาวสวยนะครับ ซึ่งผมใช้คำว่าเป็นภาคสองก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมเคยทำของ part หนึ่งไปแล้วนะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยมี request มาผมก็ทำเป็นคลิปดิจิม่อนสาวสวยไป โดยที่ว่าดิจิม่อนสาวสวยที่ทำไปของอันแรกนั้นน่ะคือจะเป็นของอนิเมะเป็นหลักครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในของคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นภาคสองของดิจิม่อนสาวสวยแล้วล่ะก็ผมจะขอเอาดิจิม่อนที่ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับในอนิเมะนะครับ อาจจะปรากฏเป็นพวกแบบเกม เป็นโปรไฟล์ที่ยังไม่ได้ลงสื่อไหนอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันยังมีตัวอะไรบ้าง คือต้องบอกว่าดิจิม่อนสาวสวยมันเยอะครับ จนผมต้องทำภาคสองนี้ขึ้นมาเลยนะ ท่านผู้ชมเองก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับว่าดิจิม่อนสาวสวยที่ผมเอามาพูดในคลิปนี้เนี่ยโดนใจท่านผู้ชมกันบ้างหรือเปล่า หรือจะมีตัวที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นก็สาวสวยเหมือนกันนะ นอกเหนือจากคลิปนี้ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันด้วยนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้เลยนะครับ ก็พูดถึงในมุมของความเป็นสาวสวยเป็นหลักแล้วกันนะครับ จะไม่ได้พูดถึงแบบข้อมูลโปรไฟล์เหมือนกับในพวกสายพัฒนาอะไรพวกนี้นะ และจำนวนที่ผมคัดมาในคลิปนี้นะครับ ก็ให้เท่ากับของ part หนึ่งกันละกันนะครับ part หนึ่งตอนนั้นที่เป็นของอนิเมะผมทำไป สิบสอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นดิจิมอนสาวสวยอีก สิบสอง ตัวด้วยกัน เริ่มจากอันดับที่ สิบสอง ก่อนเลยนะครับผมก็คือวิชมอนนั่นเองครับวิชมอนเป็นดิจิมอนที่เรียกว่าเป็นแม่มดนะครับผม ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้ปรากฏตัวในอนิเมะให้เราเห็นกันขนาดนั้นครับผม แต่ว่ารูปลักษณ์ของคุณเธอเนี่ยผมก็ว่าผมชอบนะ เพราะว่าเดิมทีแล้วผมชอบอะไรที่เป็นแฟนตาซีใช่ไหม แต่ว่าตัววิชมอนนะครับเขาหนักไปทางพวกแบบความเป็นแม่มดเวทมนต์อาคมอะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันมีเสน่ห์ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในบรรดาของดิจิมอนในคลิปนี้ที่ผมคัดมาเนี่ยวิชมอนน่าจะเป็นดิจิมอนที่มีการแต่งตัวเนี่ยมิดชิดมากที่สุดแล้วมั้งนี่ เพราะว่าตัวที่เหลือเนี่ยค่อนข้างจะแบบเซ็กซี่นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ชุดแม่มดเนี่ยก็ดูมีเสน่ห์อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็วิชมอนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มาจากโลกเวทมนต์วิชเชลนี่ของ Digital World นะครับ เหมือนกับวิซามอนเลย แล้วก็คุณเธอเนี่ยเป็นคู่ปรับกับวิซามอนด้วยครับ ถือว่าเป็นคู่ของคู่ปรับที่มีเสน่ห์ดีนะ แบบตัวหนึ่งเป็นผู้หญิง ตัวหนึ่งเป็นผู้ชายอะไรเงี้ย ความสามารถของวิชมอนก็คือว่าเธอใช้เวทมนต์พวกแบบธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำได้เป็นอย่างดีเลยนะ หวังว่าวันหนึ่งจะได้มีบทบาทในอนิเมะมาให้เราแบบฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งกันบ้างนะ ตัวต่อไปนะครับผมอันดับที่ สิบเอ็ด ผมให้เป็นเบลสตาร์มอนครับผมจำได้ว่าตอนทำคลิปสามทหารเสือไปนี่ ท่านผู้ชมแบบแฟนคลับเบลสตาร์มอนกันหนาเตอะเลยใช่ไหมผมเองก็รู้สึกว่าชอบเบลสตาร์มอนเหมือนกันนะครับแต่ก็รู้สึกว่ามันยังแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะผมก็เลยให้มาอยู่ที่อันดับสักสิบเอ็ดละกันของคลิปนี้นะซึ่งคุณเธอเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ตีความข้อมูลได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับเบลเซฟมอนนะครับเบลเซฟมอนก็จะเป็นดิจิมอนเจ็ดจอมมารนี้ใช่ไหมแต่ว่าเบลสตาร์มอนจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจอมมารครับผมคุณเธอก็เหมือนกับเป็นเบลเซฟมอน lady อะไรอย่างนี้นะก็จะมีความสามารถในการใช้ปืนแล้วก็ความสามารถในการต่อสู้สมกับที่เป็นร่างสุดยอดนั่นเองนะครับตัวของเบลสตาร์มอนนะครับผมเขาเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะสนิทสนมกับคนอื่นได้ง่ายนะครับด้วยบุคลิกที่ดูมีความเฮลเฮลอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงลุยๆก็จะมีความแบบเป็นสายโหดด้วยมีปืนด้วยนะครับเขาจะสนิทสนมกับพวกดิจิมอนที่ใช้ปืนได้แบบหลายตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่นะครับก็คือแบบสนิทสนมง่าย friendly ว่างั้นเถอะจะมีดิจิมอนที่ใช้ปืนตัวเดียวที่เบลสตาร์มอนจะไม่ค่อยสนิทสนมก็คือเบลเซฟมอนนั่นแหละครับคือประมาณว่าสองคนนี้นะครับเขาไม่ได้เกลียดกันนะแต่ว่าคือจะไม่ได้สนิทสนมกันขนาดนั้นแล้วก็จะไม่ได้เกลียดจะไม่ได้แบบว่าชิงชังอะไรกันขนาดนั้นครับผมก็ต่างคนต่างไปก็แล้วกันนะซึ่งภาพรวมของเบลสตาร์มอนก็น่าจะเซ็กซี่ถูกใจใครหลายๆคนนั่นเองนะอ่าขอเสียงคนที่ชอบเบลสตาร์มอนหน่อยนะตรงนี้นะ ตัวต่อไปนะครับผมเป็นคิงคาคุมอนครับคิงคาคุมอนเป็นดิจิมอนที่เรียกว่าเป็นอยู่ในธีมไซอิ๋วเนาะผมเคยทำคลิปดิจิมอนไซอิ๋วไปด้วยซึ่งต้องบอกว่าคิงคาคุมอนนะครับมันเป็นดิจิมอนที่อ้างอิงตัวละครไซอิ๋วเนี่ยคือเจ้าเขาทองครับเจ้าเขาทองก็ต้องมีเจ้าเขาเงินใช่ไหมคือในคลิปไซอิ๋วอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนั้นผมมีการแปลข้อมูลผิดไปนิดนึงครับผมคือคิงคาคุมอนนะครับมันเป็นพี่สาวแล้วก็ไอคิงคาคุมอนที่เป็นเขาเงินเนี่ยมันเป็นน้องชายครับผมซึ่งในคลิปนั้นผมแปลสลับว่าไอคิงคาคุมอนตัวนี้นะครับผมมันเป็นน้องสาวครับผมแต่ว่าด้วยโปรไฟล์ของมันแล้วครับตัวคิงคาคุมอนเนี่ยด้วยความที่เป็นอาเจนิดนึงนะครับแล้วก็ด้วยความเซ็กซี่โอ้โหแบบเนื้อนมไข่เต็มที่เลยนะคือแบบว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแบบโหดเหี้ยมอำมหิตนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่เรียกว่ามีความคลั่งรักนะครับเวลาที่เขาไปโปรยเสน่ห์อะไรให้กับดิจิมอนตัวอื่นอะไรเงี้ยเขาก็หวังว่าดิจิมอนตัวอื่นจะแบบมีการตอบรับกับเขาได้เป็นอย่างดีอะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเขาก็จะมีความงอแงเกิดขึ้นแล้วคนที่คอยประคบประหงมความงอแงของคิงคาคุมอนก็คือน้องชายสุดที่รักของเขากิงคาคุมอนตัวนี้นี่เองนะครับคือผมจะบอกว่าดิจิมอนตัวนี้นะครับผมจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวนิดนึงนะครับจะไม่ค่อยแบบถูกโฉลกเท่าไหร่ก็เลยให้มาอยู่ในอันดับประมาณนี้คือเป็นดิจิมอนที่เรียกว่ามีความเอาแต่ใจสูงนั่นแหละนะเออก็เลยรู้สึกว่าแพ้ทางไงแพ้ทางหมูเก่งแพ้ทางผู้หญิงแบบนี้นะครับผมก็เลยให้เป็นอันดับสิบไปแล้วก็แล้วกันนะครับอย่าเอากระบองตีหัวผมนะครับคิงคาคุมอนจ๋าตัวต่อไปนะครับผมผมให้เป็นซิสเตอร์มอนครับไอตัวนี้ก็เพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับพวกแบบซิสเตอร์มอนไปเนาะแต่ว่าซิสเตอร์มอนที่ผมเอามาในคลิปนี้บอกเลยว่ามีสองตัวครับตัวแรกเนี่ยที่ผมให้อยู่ในอันดับสักประมาณอันดับเก้าเนาะเออก็คือจะเป็นซิสเตอร์มอน ซี เอล ครับ ซี เอล เนี่ยเขาเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นแบบแม่ชีสีขาวๆเนาะแล้วก็ใส่หมวกหนูอะไรพวกเนี้ยผมจะชอบนะครับความสวยงามแบบว่าบริสุทธิ์ของคุณเธอแต่ว่าต้องบอกว่าเขาเป็นดิจิมอนที่สวยจริงนะครับเขาเดินทางเนี่ยแยกกับซิสเตอร์มอนอีกสองตัวไปแล้วก็เดินทางไปเดินทางมาก็มีแฟนคลับด้วยนะครับผมก็จะมีดิจิมอนที่แบบว่าเอ้ยอยากจะเป็นแฟนคลับของซิสเตอร์มอน ซี เอล นะแล้ว ซี เอล ก็เป็นดิจิมอนที่อัธยาศัยดีครับผมก็ตอบรับพวกดิจิมอนแฟนคลับเหล่านั้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยแต่ในทางกลับกันเนี่ยเขาก็มีความเป็นสายโหดอีกแล้วครับผมคือในช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะเป็นดิจิมอนที่มีความโหดร้ายมากได้รับภารกิจไหนมาปุ๊บเนี่ยถ้าภารกิจนั้นต้องกำจัดดิจิมอนนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็มีความเป็น assassin ในการที่จะกำจัดดิจิมอนศัตรูให้หมดสิ้นไปได้แล้วยิ่งพอคุณเธอกลายเป็นร่าง awake ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอุ้ยมันก็ดูมีความโหดมีความเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าในเกมอะครับมันเป็นการใช้ปืนแต่ว่าในของโปรไฟล์เนี่ยมันเป็นการใช้ดาบแต่ว่าผมรู้สึกว่าดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีการเน้นเรื่องของการใช้อาวุธเรื่องของการต่อสู้ได้โคตรดีแบบเนี้ยผมก็ให้มาเป็นอันดับนี้นะแต่ทีนี้เนี่ยดิจิมอนที่เป็นซิสเตอร์มอนที่ผมชอบมากกว่า ซี เอล ก็คือซิสเตอร์มอนนัวนั่นเองครับหมายความว่าน้องบลังไม่ติดอันดับนะครับผมเสียใจด้วยนะเพราะน้องบลังเขายังเด็กไปเออแต่ว่าผมเนี่ยชอบสองอาเจนี่มากกว่านะครับผมสองพี่สาวเนาะตัวนัวนะครับที่ผมชอบมากกว่า ซี เอล ก็เพราะว่าเขาดูแบบเป็นผู้หญิงที่ดูมีความลึกลับเนาะใส่ชุดสีดำทะมึนอะไรอย่างเงี้ยถามว่าชอบมากกว่าขนาดนั้นไหมก็คงไม่นะครับคืออีกอันนึงก็คือสีขาวเลยแต่อันเนี้ยเป็นสีดำนะครับผมจะชอบอะไรที่มันดูแบบทะมึนทะมึนมืดมนมืดมนนะเหมือนที่ผมเคยบอกว่าผมชอบเลดี้เดวิมอนมากกว่าแองเจวูมอนประมาณนั้นนะครับคือซิสเตอร์มอนนัวนะครับเขาก็เป็นดิจิมอนที่มีความถนัดในการใช้ปืนนะครับเขาจะมีปืนคู่ใจแอนโทนีอย่างเงี้ยไว้กำจัดศัตรูได้นะครับแล้วก็ความเป็นสายโหดของนัวก็มีนะครับเขาเนี่ยมีบทบาทอย่างหนึ่งคือการฝึกฝนวิชาให้กับแฮกมอนใช่ไหมซึ่งเป็นลูกศิษย์ของแกงคูมอนอย่างเงี้ยซึ่งการฝึกฝนให้กับแฮกมอนมันจะมีความเข้มงวดในตัวของมันมากเลยนะครับนัวเนี่ยเขาจะฝึกทีเล่นทีจริงกับแฮกมอนครับแล้วก็แฮกมอนเนี่ยได้รับความเจ็บปวดได้รับความทรมานหลายครั้งกับการฝึกนะครับเพราะว่าการฝึกเนี่ยมันมีการที่ใช้ปืนอะไรเงี้ยใช้พลังของซิสเตอร์มอนนัวในการเล่นงานแฮกมอนอย่างอ่วมระบมเลยนะครับผมแฮกมอนก็จะกลัวๆผู้หญิงแนวนี้นิดนึงเออแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผู้หญิงที่แบบแนวโหดๆอย่างเงี้ยผมก็แพ้ทางนิดนึงนะแต่ว่าก็ยังชอบอยู่นะครับด้วยความน่ารักใสซื่อของคุณเธอนะคำว่าใสซื่อในที่นี้คือนัวครับเขาจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันมีความโหดร้ายนะหรือแบบว่าทำให้อีกฝ่ายนึงเจ็บปวดเงี้ยเขาไม่รู้ครับผมเขาไม่รู้ตัวจริงๆถือว่าเป็นดิจิมอนผู้หญิงตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากเลยนะตัวต่อไปนะครับผมผมให้เป็นรัฟเฟซิมอนครับรัฟเฟซิมอนก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดตัวหนึ่งเนาะที่เกิดจากการรวมร่างของโลตัสมอนแล้วก็โรเซมอนรู้สึกว่าในของ part หนึ่งผมจะพูดถึงโรเซมอนไปนะครับว่าผมก็ชอบโรเซมอนนะแต่ว่าตัวของโลตัสมอนเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าทางเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่อยู่ใน part นั้นแล้วก็ไม่อยู่ใน part นี้ด้วยนะแต่ว่าผมชอบแบบข้ามขั้นเลยครับผมพอโลตัสมอนรวมร่างกับโรเซมอนกลายเป็นรัฟเฟซิมอนเนี่ยผมว่าเขาเป็นดิจิมอนที่ดูแบบมีความสง่างามมากเลยคือต้องบอกท่านผู้ชมว่าผมมาชอบอยู่สามสีผมมาชอบสีแดงชอบสีม่วงแล้วก็ชอบสีดำครับผมสีทำมึนทำมึนทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ด้วยความที่รัฟเฟซิมอนเขามีความเป็นสีแดงฉานอย่างนี้อุ้ยมันดูแบบเซ็กซี่มากๆเลยนะครับแล้วก็ รูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็นดิจิมอนผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นดิจิมอนที่ดูมีค่าครับผมการที่อยู่ในร่างของราฟเฟซิมอนตัวนี้ครับมันอยู่ได้ไม่นานครับผมพอแบบโรเซมอนรวมร่างกับโลตัสมอนกลายเป็นร่างนี้แป๊บๆก็ต้องแยกแล้วนะครับเพราะว่าร่างนี้มันกินพลังงานค่อนข้างเยอะคนที่พบเห็นเขาได้เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับก็เลยดูเป็นดิจิมอนที่มีค่าขึ้นมาทันทีเลยนะท่าไม้ตายของเขานะครับก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยกลายมาเป็นทาสรักของเขาได้นะครับผมไม่ต้องใช้ก็ได้นะดิจิมอนบางตัวหรือกระทั่งหมูเก่งเนี่ยก็ยอมจำนนได้เหมือนกันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมเป็น Ancient Mermaid Mon ครับ Ancient Mermaid Mon ก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดยุคบรรพกาลนะครับเป็นดิจิมอนนางเงือกซึ่งผมจะบอกว่ามันมีอีกตัวหนึ่งครับผมซึ่งก็คือ Mermaid Mon อ่าอันนั้นเป็นดิจิมอนนางเงือกธรรมดาที่มีความเป็นโจรสลัดด้วยแต่ว่าอันนั้นนะผมรู้สึกว่าไม่เข้าตาเลยครับผมเฉยๆมากเลยแต่พอเป็นแบบร่าง Ancient อย่างเงี้ยครับผมร่างสุดยอดเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยงามนะครับน่ารักเซ็กซี่เป็นดิจิมอนสายผู้หญิงขาโหดนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากๆเลยเขาเนี่ยเวลาโกรธเขาจะสามารถสร้างแบบคลื่นสึนามิที่สามารถกินเกาะไปทั้งเกาะได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสายโหดอีกหนึ่งตัวละกันนะครับของดิจิมอนสาวสวยในคลิปนี้นะไอตัวเนี้ยบทบาทก็ดูค่อนข้างจะชัดเจนนะครับในแง่ของความเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งในท้องทะเลเนาะก็รอเหมือนกันนะครับว่าจะได้มีบทบาทในอนิเมะเมื่อไหร่นะตัวต่อไปเนี่ยผมให้เป็น Queen Chessmon ครับผม Queen Chessmon ก็เป็นดิจิมอนหนึ่งในซีรีส์ของพวกหมากรุกอะเนาะเออซึ่งผมจะบอกว่า Queen Chessmon เนี่ยเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์นี้แล้วนะครับคือเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องราชาครับผมราชาของซีรีส์เชสมอนก็คือจะเป็น King Chessmon ซึ่งไอตัวนั้นอ่ะกระจอกมากครับผมเป็นแบบผู้ชายแท้ๆเป็นพระราชาแท้ๆเนาะแต่กลับแบบกระจอกงอกง่อยต้องให้แบบราชินีต้องคอยคุ้มกันหัวให้นะครับเอออันนี้ก็แซวพระราชาเยอะไปหน่อยนะแต่ว่าตัว Queen Chessmon เขาเก่งจริงๆครับผมคือแบบคอยจะปกป้องราชาแล้วก็สามารถนำชัยชนะมาสู่ทีมของพวกเชสมอนเนี่ยได้อย่างสบายเลยเพราะว่าความสามารถที่แข็งแกร่งระดับร่างสุดยอดของเขาเนาะแล้วก็รูปร่างของเขาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงนักสู้ที่มีความเท่มากๆเลยนะครับมีการใช้คาถาโจมตีก็ได้ใบมีดที่อยู่ตามตัวของ Queen Chessmon เนี่ยก็สามารถใช้โจมตีก็ได้เหมือนกันนะครับแม้ว่าสีของร่างกายอาจจะดูไม่ค่อยเป็นมนุษย์เหมือนกับตัวที่ผ่านๆมาสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าด้วยความที่มีรูปร่างเป็นผู้หญิงแล้วก็โอ้โหสวดทรงองค์เอวได้เรื่องได้ราวเลยนะสำหรับ Queen Chessmon ผมก็เลยรู้สึกว่าด้วยความเซ็กซี่และก็ด้วยความแข็งแกร่งเบอร์นี้ให้เป็นอันดับที่ห้าของผมไปกันแล้วกันนะต่อไปนะครับผมอันดับที่สี่ผมให้เป็นเซเรสมอนครับเซเรสมอนต้องเป็นเซเรสมอน medium ด้วยนะครับผมคือเซเรสมอนเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสองเทพโอลิมปัสใช่ไหมรูปร่างจริงๆของเขาแล้วเนี่ยจะเป็นเหมือนเกาะที่เป็นรูปร่างของนกนะครับผมมีป่ามีไม้อะไรพวกนี้เยอะแยะเลยแล้วเขาก็เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับสามารถที่จะแบบมอบพวกผลไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยให้กับดิจิมอนที่เขามองว่าคู่ควรนะครับตัวของเซเรสมอนเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มีความรักในธรรมชาติแล้วก็จะไม่ให้อภัยผู้ที่ทำผิดกฎของธรรมชาติผู้ที่ทำลายธรรมชาตินะครับผมหมายความว่าเขาอาจจะแบบมีความของขึ้นเวลาที่ต้องเห็นป่าไม้ถูกทำลายไปอย่างเงี้ย เขาก็จะโผล่มาพิพากษาพวกแบบดิจิมอนที่ทำลายธรรมชาติเหล่านั้นได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็พอดูร่างของ medium ของเธอแล้วเนี่ย เธอก็ไม่ค่อยปรากฏตัวให้คนเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในร่างนกนี่แหละครับ ก็คือเหมือนปกปิดตัวจริงตัว medium อันนี้เอาไว้ แต่ว่าพอถึงคราวอย่างที่บอกไปต้องต่อสู้เนี่ยตัวนี้ก็ออกมาบงการไอตัวเกาะตัวนี้ให้ต่อสู้กับศัตรูได้ หรือกระทั่งว่าเขาเนี่ยสามารถออกมาเจรจาพูดคุยกับดิจิมอนตัวอื่นได้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าความใจดีของเซเลสมอนเขาก็สามารถที่จะมอบสิ่งที่เขามีเนี่ยให้กับดิจิมอนตัวนั้นได้ เพราะว่าเขามีเยอะพอมากพอนะครับเขาก็แบ่งปันนะเป็นดิจิมอนผู้หญิงที่สวยงามแล้วก็มีน้ำใจด้วย เอ้ยถูกใจหมูเก่งจริงๆ ตัวต่อไปนะครับผมไดอานามอนครับไดอานามอนก็เป็นเทพโอลิมปัสเหมือนกันครับผม ซึ่งผมอาจจะบอกว่าชอบตัวไดอานามอนตรงที่ว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มี สอง บุคลิก หรือแบบ สอง นิสัยอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเขาเป็นจันทราที่ถ้าเป็นด้านสว่างก็คือนิสัยดีนะครับผม แล้วก็มีน้ำใจอ่อนโยนสวยงามอะไรก็ว่าไป แต่ว่าพอเขากลายเป็นอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นจันทราด้านมืดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นดิจิมอนที่มีความโหดเหี้ยมสูงมากนะครับ อาวุธเคียวที่อยู่ที่มือของเขารองเท้าบูทที่มีชื่อว่า Good Night Sister เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาสามารถใช้ต่อสู้นู่นนี่นั่นได้เป็นอย่างดีเลย และผมก็เชื่อว่าดิจิมอนตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่รูปลักษณ์อันสวยงามของเธอนั้นสามารถทำให้ดิจิมอนหรือผู้ที่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเธอนั้นได้นอนฝันดีด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Good Night Moon นั่นเองนะครับผมก็คือใช้พลังจากรองเท้าบูทอันนี้แหละในการที่จะทำให้ดิจิมอนเนี่ยเข้าสู่ฝันนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นฝันดีได้นะถ้าเกิดว่าดิจิมอนตัวนั้นมีจิตใจที่บริสุทธิ์และก็สวยงามนะครับซึ่งผมจะบอกว่ารูปร่างอ่ะผมชอบครับผมสำหรับไดอานามอนนะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะซึ่งก็หลายตัวเนาะพูดถึงที่แบบว่าหน้าตาจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าตัวไดอานามอนค่อนข้างจะมิดชิดกว่าดิจิมอนหลายตัวที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ละกันนะครับแต่ว่าโดยรวมนะด้วยความสามารถด้วยรูปร่างด้วยหน้าตาที่ผมว่าสวยนะถ้าถอดหมวกถอดผ้าปิดปากนั้นออกมาตัวต่อไปนะครับผมผมให้เป็นวีนัสมอนครับแม่เทพโอลิมปัสติดกันสามตัวเลยนะครับแต่ว่าวีนัสมอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเทพโอลิมปัสที่ผมน่าจะชอบที่สุดแล้วนะครับคือสวยไหมสวยครับผมผมยอมรับตรงนี้แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมหลงรักดิจิมอนตัวนี้ก็จริงแต่ว่าผมชอบความเป็นแบบที่เขาเป็นตัวแทนแห่งความรักอะครับผมวีนัสมอนเนี่ยว่ากันว่านะที่เขาต้องปิดตาแบบนี้มันเพราะว่าใครก็ตามที่ไปสบตาเขาจะต้องแบบตกหลุมรักแล้วก็ไม่สามารถหักห้ามใจได้อะไรพวกนี้นะครับแม่งโคตรสิบแปดบวกเลย เขาก็เลยต้องปิดตาไว้นะครับเพื่อที่จะแบบเออซุกซ่อนความงามของเขาไว้หน่อยนึงนะแล้วก็เขาจะมีนกคู่ใจที่มีชื่อว่าโอลิฟใช่ไหมแล้วก็จะมีหอยที่อยู่ที่มือซ้ายของเขาเนี่ยชื่อว่าโฮตันนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสัตว์ที่คอยเสริมพลังคอยดึงพลังความรักความงามของวีนัสมอนเนี่ยออกมาใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาเป็นดิจิมอนที่เรียกว่าอยู่เพื่อความรักความงามความบริสุทธิ์อะไรพวกนี้เต็มที่เลยเพราะว่าท่าไม้ตายของเขาส่วนใหญ่ก็ จะไม่ใช่ท่าไม้ตายที่เอาไว้โจมตีศัตรูสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะทำให้ศัตรูหมดแรงใจในการต่อสู้ไม่อยากต่อสู้แล้วอุ้ยสวยขนาดนี้อย่าสู้เลยหรือท่าไม้ตายที่แบบสามารถเยียวยาบาดแผลจิตใจของศัตรูเนี่ยได้ภาพรวมเห็นแบบนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะครับสำหรับวีนัสมอนนะและแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับอันนี้เหมือนกับจะผิดกติกานิดนึงหรือเปล่านะครับผมเอาดิจิมอนที่เป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสองของคลิปที่เป็น part หนึ่งมารวมกันนะครับกลายเป็นมัสติมอนตัวนี้นี่เองนะครับมัสติมอนเนี่ยเกิดจากการรวมร่างของเลดี้เดวิมอนแล้วก็แองเจวูมอนใช่ไหมซึ่งผมจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีบทบาทอยู่ในอนิเมะไงเออก็เลยเอามาคุยในคลิปนี้ได้นะครับผมซึ่งผมอาจจะบอกว่าผมชอบดิจิมอนตัวนี้มากๆเลยนะครับคือเสน่ห์อย่างหนึ่งอะครับการรวมร่างของแสงสว่างและความมืดของตัวมัสติมอนใช่ไหมที่แองเจวูมอนรวมร่างกับเลดี้เดวิมอนเนี่ยผมรู้สึกว่าเสน่ห์มันอยู่ที่ว่าเขาอะสามารถควบคุมพลังแห่งความมืดและแสงสว่างได้เป็นอย่างดีซึ่งเสน่ห์เนี้ยผมก็ได้เห็นในตัวของลูเจมอนเหมือนกันนะครับลูเจมอน Fall Down Mode เนี่ยสามารถควบคุมพลังแสงสว่างและความมืดของตัวเขาได้มันไม่ใช่เกิดจากการที่รวมพลังกันแล้วก็พลังมันมีความขัดแย้งในตัวของมันทำให้ไม่สามารถที่จะ control หรือต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยพลังที่ตัวเองมีอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามัสติมอนเนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากเลยนะครับเขามีพลังของนางฟ้าแล้วก็นางฟ้าตกสวรรค์ที่มาโจเกรสรวมร่างกันกลายเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดแต่ว่ารูปแบบของเขาเนี่ยยังถือว่าเป็นนางฟ้าอยู่นะครับซึ่งสวยขนาดนี้นางฟ้าในใจหมูเก่งเหมือนกันนะบอกเลยส่วนท่าไม้ตายของเขาอย่างเงี้ยครับผม Holy Design เนี่ยแล้วก็ Dark Despair ครับผมเป็นท่าไม้ตายธาตุมืดเอออย่างเงี้ยคือแบบสามารถใช้ท่ามืดกับท่าแบบแสงสว่างได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ยังสามารถเอามารวมกันกลายเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Chaos Degrade ได้ด้วยเป็นผู้หญิงที่ทั้งแบบดูสวยดูสง่าแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับเสน่ห์แบบนี้ผมให้เป็นอันดับหนึ่งในใจของผมเลยครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิม่อนสาวสวย part สองนะครับที่ผมเอามาเล่าให้ฟังกันถ้าผู้ชมชอบตัวไหนที่ผมเอามาคุยในคลิปนี้หรือมีตัวอื่นที่อาจจะไม่ได้มีบทบาทในอนิเมะอะไรเงี้ยอยู่ในเกมนู่นนี่นั่นเนี่ยก็สามารถเอามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมเพราะตอนต้นคลิปผมก็เกริ่นไว้แล้วว่าพวกดิจิม่อนสาวสวยเนี่ยมันเยอะมากเกินกว่าจะทำแค่คลิปเดียวนะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยต่อให้ทำคลิปที่สองนี้ไปเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะครับดิจิม่อนสาวสวยที่น่าจะเอามาพูดคุยกันได้เนาะผมก็รอคอมเมนต์จากท่านผู้ชมกันแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ